ค่ะมาติดตามช่วงที่สองนะคะของภารกิจยิ่งลักษณ์ภารกิจรัฐบาลเพื่อประชาชนต่อค่ะช่วงนี้นะคะเริ่มกันที่กระทรวงอุตสาหกรรมและบริษัทผู้จัดงานแสดงเครื่องจักรกลนะคะนำหุ่นยนต์ไททันเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อเชิญเป็นแขกกิตติมศักดิ์เข้าชมโครงการบูรณะภาคการผลิตหลังน้ำท่วมณไบเทคบางนาค่ะ นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมด้วยตัวแทนสมาพันธ์อุตสาหกรรมสนับสนุนและนายชัยณรงค์ลิมกิติศิลป์กรรมการผู้จัดการบริษัทรีเทรดเด็กจำกัดซึ่งเป็นบริษัทจัดงานแสดงสินค้าและการประชุมนานาชาติผู้จัดการเมทัลเล็ก สองพันสิบเอ็ด มหกรรมเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีโลหะการนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน นำไททันโรบอทหุ่นยนต์ชื่อดังจากอังกฤษมาเทียบเชิญนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมงานเมทัลเล็ก สองพันสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนาซึ่งไททันโรบอทนะคะตัวนี้สูง สองจุดสี่ เมตรมีความสามารถด้านความบันเทิงทั้งร้องเพลงและเต้นรำสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ชมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีและสื่อมวลชนก่อนจะให้ความบันเทิงตลอดงานเมทัลเล็ก สองพันสิบเอ็ด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมเสนอคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติออกเงื่อนไขไม่รับจำนำข้าวคุณภาพต่ำหลังพบว่ามีข้าวตกเกรดเข้าโครงการหวั่นอาจเกิดสวมสิทธิ์รับจำนำข้าว นายภูมิสารผลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าจากการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพื้นที่ที่มีการรับจำนำข้าวพบว่าข้าวที่เกษตรกรนำมาเข้าโครงการรับจำนำข้าวเป็นข้าวที่คุณภาพต่ำหรือข้าวตกเกรดซึ่งข้าวดังกล่าวแม้ว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่อยู่ในเงื่อนไขของการรับจำนำข้าวแต่เนื่องจากมีการปนของข้าวพันธุ์อื่นและเมล็ดพันธุ์ข้าวลีบ ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะอาจเกิดจากการที่เกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวเดิมติดต่อกันนานเกิน สาม ปี โดยไม่มีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อใช้เป็นพันธุ์ข้าวในการเพาะปลูก รวมทั้งการเก็บเกี่ยวที่อาจมีความไม่มีความระมัดระวังหรือไม่ได้มาตรฐาน ทำให้เจ้าหน้าที่ที่รับจำนำไม่สามารถจัดเกรดข้าวได้จนต้องแยกการรับจำนำออกต่างหากในราคาที่ต่ำกว่าราคาจำนำทั่วไป ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมการติดตามกำกับดูแลการรับจำนำข้าวระดับจังหวัดทำความเข้าใจกับเกษตรกรที่นำข้าวเหล่านี้มาเข้าร่วมโครงการเพื่อไม่ให้เกิดการต่อต้าน อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าข้าวตกเกรดดังกล่าวจะมีจำนวนน้อยแต่เกรงว่าจะมีข้าวตกเกรดออกมาอีกในฤดูการเก็บเกี่ยวหน้าและหากรัฐบาลมีการรับจำนำข้าวอีกครั้งก็จะทำให้มีข้าวคุณภาพต่ำเข้ามาในโครงการอีกทั้งอาจจะทำให้ราคาข้าวตกต่ำหรือขาดทุนได้และยังส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณภาพข้าวไทยในอนาคตด้วย ดังนั้นจึงมีการเสนอให้คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกอขอชพิจารณาแก้ไขและเพิ่มเติมเงื่อนไขการรับจำนำข้าวให้เข้มงวดในเรื่องคุณภาพข้าวมากขึ้นและในปีต่อไปอาจไม่รับจำนำข้าวคุณภาพต่ำ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในกำหนดจัดงานธงฟ้าราคาประหยัด สิบ จุดในกรุงเทพตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ นายวัชรีวิมุกตายน อธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่ากรมการค้าภายในกำหนดจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สามารถหาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่การครองชีพในราคาประหยัด รวมทั้งผู้ประกอบการและเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย มีช่องทางการระบายสินค้าเพิ่มขึ้น โดยจะจัดจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพสิบเขต ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม ห้าสี่ ถึง สิบ มกราคม ห้าห้า ภายในงานมีการจัดจำหน่ายสินค้าธงฟ้า สินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าเกษตรคุณภาพดี ส่งตรงจากฟาร์ม เช่นข้าวสาร ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก อาหารสำเร็จรูปเป็นต้น ในราคาต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ กรมการค้าภายในยังร่วมกับเกษตรกรผู้ปลูกหอมแดง อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ และเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อย จังหวัดสิงห์บุรี นำหอมแดงและไข่ไก่มาจำหน่ายทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม ห้าสี่ เป็นต้นไป ที่ตลาดนัดกระทรวงพาณิชย์ และหน้ากระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมั่นใจแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไม่ตกงานถึงล้านคนค่ะ นายประเดิมชัยสะสมทรัพย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงานกระทรวงแรงงานห่วงใยใส่ใจผู้ใช้แรงงานบริเวณหน้าห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่ารัฐบาลจะพยายามที่จะให้มีการจ้างงานต่อโดยนำมาตรการป้องกันและบรรเทาการเลิกจ้างมาช่วยจ้างค่าจ้างจำนวน สองพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคนรวมไปถึงโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนในการเคลื่อนย้ายแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไปทำงานในจังหวัดอื่นที่ไม่ประสบภัยพร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะไม่มีผู้ใช้แรงงานตกงานเป็นล้านคนตามที่หลายฝ่ายกังวล หากผู้ใช้แรงงานประสบปัญหาก็ให้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานหรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าหกสี่ หรือ หนึ่งห้าศูนย์หก เพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการคุ้มครองผู้บริโภคหารือคุณภาพกระเช้าสินค้าปีใหม่ค่ะ นายแพทย์สุรสิทธิ์โคนสมบูรณ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบกล่าวว่าได้เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลและจำหน่ายกระเช้าปีใหม่ประกอบด้วยกรมการค้าภายในสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าและร้านค้าต่างๆที่มีการจัดจำหน่ายกระเช้าปีใหม่มหารือเนื่องจากว่าที่ผ่านมามีผู้ร้องเรียนมาที่สคบเป็นจำนวนมากว่ามีการนำสินค้าที่ไม่มีคุณภาพหรือใกล้หมดอายุมาบรรจุกระเช้าและไม่มีการแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าให้แก่ผู้บริโภคทราบ ดังนั้นนะคะสคบจึงขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการที่จัดจำหน่ายกระเช้าปีใหม่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายและหลักเกณฑ์ที่กำหนดรวมทั้งนำสินค้าที่มีคุณภาพมาจัดกระเช้าเพื่อให้ผู้ที่ได้รับการใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ถ้าหากผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหกค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเผยนะคะสามเดือนจัดการเว็บหมิ่นแล้ว หกหมื่น เว็บ นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที กล่าวว่ารัฐบาลชุดนี้ดำเนินการปราบปรามเว็บไซต์แพร่ข้อความไม่เหมาะสมตามที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะกรรมการในการป้องกันและปราบปรามการนำเสนอข่าวสารที่ผิดกฎหมายหรือเข้าข่ายหมิ่นสถาบัน ซึ่งในช่วง สาม เดือนนี้ปิดกั้นข้อความไม่เหมาะสมแล้วกว่า หกหมื่น ยู อาร์ แอล จากที่รัฐบาลชุดที่แล้วดำเนินการตลอด สาม ปีได้ เจ็ดหมื่นสามพัน ยู อาร์ แอล แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้เอาจริงเอาจังและสามารถปิดกั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เปิดขึ้นในเมืองไทยและต่างประเทศ อย่างไรก็ตามนะคะ หากประชาชนเห็นข้อความเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในเว็บไซต์ หรือในสังคมออนไลน์อย่าไปโพสต์ข้อความตอบ เพราะจะทำให้ข้อมูลแพร่กระจายมากขึ้น แต่ให้แจ้งที่สายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง ซึ่งทางกระทรวง ไอ ซี ที เองก็จะเร่งแก้กฎหมาย เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ย้ำขณะนี้ไทยไม่มีโรคระบาดหลังน้ำลด และช่วยภัยหนาวทั้งไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ไข้หวัดนก รวมทั้งไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ โดยหากมีการระบาดเกิดขึ้น กระทรวงสาธารณสุขมีวัคซีนและยาพร้อมรักษาค่ะ นายต่อพงษ์ชัยสารรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ภายหลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมราชการที่จังหวัดอุดรธานี ถึงสถานการณ์ภัยหนาวในขณะนี้ว่ารัฐบาลตระหนักถึงปัญหานี้ดี เพราะมีผลกระทบต่อประชาชนมาโดยตลอด โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ตามชนบทและผู้สูงอายุ โดยแต่ละปีจะมีผู้สูงอายุได้รับผลกระทบ ซึ่งในปีนี้นะคะรัฐบาลได้มอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น รวมทั้งให้กระทรวงที่มีส่วนเกี่ยวข้องบูรณาการให้การดูแลประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที ขณะนี้นะคะหลายพื้นที่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ภัยหนาวแล้ว นายต่อพงศ์กล่าวต่อไปว่าในส่วนของโรคที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวขณะนี้ยังไม่พบปัญหาการระบาดไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่โดยหากมีการระบาดเกิดขึ้นกระทรวงสาธารณสุขมีวัคซีนและยาต้านไวรัสพร้อมให้การดูแลรักษาอยู่แล้ว สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นครั้งนี้ซึ่งหลายคนเห็นเป็นห่วงว่าภายหลังน้ำลดอาจจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นนั้นกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการดูแลควบคุมเป็นอย่างดีมีระบบการเฝ้าระวังให้ความรู้เสนอข้อมูลต่างๆเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพแก่ประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยมาโดยตลอดทำให้ประชาชนมีความรู้ในการดูแลตนเองเป็นอย่างดีจึงไม่มีโรคระบาดเกิดขึ้นหลังน้ำลด สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแบ่งพื้นที่เฝ้าระวังสามระดับช่วงเทศกาลปีใหม่พร้อมสั่งสันนิบาตนะคะจับตากลุ่มที่เคยมีแผนประทุษกรรมและพวกหูรุนแรงทางการเมืองค่ะ พลตำรวจตรีปิยะอุทายโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลแบ่งพื้นที่เฝ้าระวังช่วงเทศกาลปีใหม่ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นสามระดับคือพื้นที่สาธารณะทั่วไปพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษหรือพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ได้แก่แหล่งที่มีประชาชนรวมตัวจำนวนมากสถานีขนส่งและพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษอย่างยิ่งได้แก่เขตพระราชฐานและลานเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเป็นจุดจัดงานบางกอกเคาท์ดาวน์ สองพันสิบสอง ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนร่วมงานเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะยังมีพื้นที่เฝ้าระวังอีกสิบจุดที่เคยเกิดเหตุระเบิดเพื่อนำมาเป็นกรณีศึกษาและจัดวางกำลังดูแลความปลอดภัย อย่างไรก็ตามนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความเป็นห่วงเรื่องการสร้างสถานการณ์จากกลุ่มผู้ไม่หวังดีจึงสั่งการให้ตำรวจสันนิบาลจับตาและติดตามความเคลื่อนไหวกลุ่มที่เคยทำแผนประทุษร้ายประทุษกรรมนะคะหรือพวกหัวรุนแรงทางการเมืองอีกทั้งได้ประสานภาคเอกชนผู้ประกอบการเพิ่มกล้องวงจรปิดในจุดอับต่างๆและเชื่อมโยงเครือข่ายเป็นจุดเดียวรวมทั้งขอให้กรุงเทพมหานครจัดเจ้าหน้าที่เทศกิจสนับสนุนการตรวจตู้โทรศัพท์สาธารณะถังขยะและจัดระเบียบผู้ค้าในการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ป้องกันความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้นด้วย ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือภารกิจยิ่งลักษณ์ภารกิจรัฐบาลเพื่อประชาชนค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันอัชราปิ่นแก้วพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ